สวัสดีครับผม พบกับนักล่าถิ่นคอนสารครับผม ออนไลน์ครับ นี่ครับก็มา หาเลาะเบิ้งหมองดักซิ่งครับผม หมองกลางซิ่งครับ ไปเบิ้งบรรยากาศน้ำกันครับผม นี่ครับผมสภาพไม้นะ มันก็บ่หัวมันสิมีกระต่ายบ่นะครับผม เดี๋ยวหาเลาะเบิ้งจักหน่อยก่อนครับ แล้วยางเลาะเบิ้งหมองทำเลหมองดักครับผม แต่ว่ามันก็เป็นตะมี่อยู่นะครับผม โอ้โหยันรถเขาเข่ามากครับ นี่ผมสภาพไม้ เป็นตาอยู่ครับผม เป็นเดินโล่งๆครับ เป็นเดินเขาเลี้ยงงัวเก่าครับผม เขาย้ายงัวลงไปอีกหม่องหนึงครับผม แต่ว่าเป็นหญ้า ผมก็บ่ฮู้แล้วครับผม ฝนมันตกครับผมก่อนผมที่ออกมานี่ ฝนตกแห้งครับ ผมทำเล แต่ก่อนเคยมาหาซองอยู่เลาะนี่ครับผม นะยางเลาะเบิงขี่มันจักหน่อยครับ แล้วหาเบิงทำเลดักเป็นตะดักกระดักครับผม นี่ครับผม กลางเรียบร้อยครับ ตรงนี้ใช้สองผืนครับผม ครับผมบรรยากาศทั้งเทิง ผม เป็นเดินลงไปข้างล่างครับผม ผมมาซิ่งมาตรงนี้สามผืนสี่ผืนครับ นี่ผืนหนึ่ง สองผืนครับผมตรงนี้ อ๋อ กะเอาที่ยางไล่มาจากพุ่นครับผมไล่ขึ้นมานี่ครับ <coughs> แล้วก็ไล่มันออกไปพุ่นครับผมกลางซิ่งไปพุ่นผืนหนึ่งครับ ไปเบิ้งน้ำกันครับ ให้รุ่นไปติดตามครับผม ติดตามมานักล่าถิ่นคอนสารน้ำด้วยครับผม หาอยู่หากินคือเก่าครับ นี่ครับผมซิ่ง ใส่ควงไปนี่นะครับผม ซิ่งใส่ไว้นั่นครับผม มียางมาทางทีครับผม อยู่ทางพุ่นอีก ผืนหนึ่งครับผมผืนน้อยครับ ใส่ดักทางครับตรงนั้น ไปเบิ้งครับผมแต่ท่าให้เบิ้ง มองจาก ฟังพุ่นครับผม มุมปลาทางพุ่นเนาะ ผมใส่ไว้พุ่นครับผมสองผืน แล้วก็ที่ยางนำทางมาครับผม อยู่นี่ผืนหนึ่งครับ อยู่นี่นะครับผมผืนหนึ่ง เห็นไปครับ นี่ครับผมซิ่ง มันจะเป็นท่งโน่นครับผมตรงนี้ก็เป็นเดินครับผม ใส่ไปนี่ครับ สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าครับผม กูซิ่งกระต่ายครับผม สองหลังนี่บ่ถือแล้วครับผมกูมาแล้วหลังยาวพื้นยาวครับผม ต้องฝ่าวกูครับบ่ทันได้ทายครับผม ฟ้าฝนมาแล้ว เปิดตึ๊บมาเลยผมใส่อยู่ฝักต้นไม้ต้นนี้นะครับผม มาไล่เบิ่งเมื่อคืนแบบบ่มีครับผม บ่รู้ว่ามันที่ออกไปทางไหนครับผมลงไปเบิ่งพื้นข้างล่างกันไปลุ้นนำกัน หลังนี้ก็บ่มีแล้วครับเนี่ย สิ่งยังขวางทางอยู่ บ่มีกระต่าย โอเคครับผมขออยากเก็บซิ่งครับ โอเคครับผมเหลืออีกสองพื้นสุดท้ายครับไปเบิ้งน้ำกันครับผม ที่เปิดไฟนี่บ่แม่นว่าบ่เห็นหงนะครับ ช่วงเบิ่งเห็ดเห็ดปวกเห็ดโคนในป่าไผ่นี่ครับ มันเคยเกิด โอ้ยสิ่งยังบ่ล้มอยู่ สิ่งบ่ล้มเลย สิ่งยังอยู่คือเก่านะครับผม ตายบ่มีครับ บ่รู้ว่าไปหากินอยู่ทางไหนเนาะครับนี่ นี่ครับผม เป็นฟืนหนึ่ง มีมุม ถ้าเก็บสิ่งครับผมมืดแล้วคุณ ฟ้ามืดมาแล้ว <laughs> ว่าสิพาหลานออกมาหาขุดแง่ครับบ่ได้มาหรอกว่าครับนี่มืดแล้ว นี่ครับผม เวลามันตกกับตกหัว ไก่ป่ากับคันอยู่หลายตัวครับผมคันอยู่ทางในผมเนาะ ฝั่งนี้บ่แม่นฝั่งภูเขาครับผม ภูเขาอยู่พุ่นครับผม ฝั่งนี้เป็นที่เป็นสวนครับผมเป็นไร่ครับ บ่ได้เข้าเขตอนุรักษ์เด้อครับผม หาอยู่ทางนอกครับผม เสียงบ่แก๊บแก๊บอยู่นี่เนาะ ก็พยายามเต็มที่ครับผมเพื่อที่ได้คลิปมาให้พี่น้องได้เบิ่งครับผมแต่ว่ามันก็บ่ถึกเนาะ อย่าลืมกดติดตามให้นักล่าถิ่นคอนสารด้วยครับผม ช่อง YouTube นักล่าถิ่นคอนสารครับผมหาอยู่หากินที่เก่าครับผมว่าจะมีเวลาว่างครับผม อันนี้ก็ว่าจะมาดักถ่ายคลิปให้เบิ่งก็ได้แต่ดักครับผมมันบ่มีหยังมาถึงนะครับผม โอเคครับขอบคุณครับผม ครับผม กูซิ่งมาเรียบร้อยแล้วครับนี่ เมื่อคืนผมมาไล่กระต่ายแล้วมันบ่มีกระต่ายผมก็เลยมาส่องแมงดาอยู่นี่ครับผม แมลงดาแมงดา ไข่หนึ่งอยู่ภูมินั่นหรือภูมิต่อไปผมก็จำบ่ได้ มันมีไข่นะครับผม ที่ถ่ายคลิปจังใดผมก็ยังนึกบ่ออก เดี๋ยวงมขึ้นมาก่อนครับผมแล้วยังถ่ายคลิป เพราะว่า เมื่อคืนผมมาแล้ว มันบ่ได้มันครับผมบ่เห็นมันน้ำมันคุ้นครับ แมงดาอาจสิลงหลายครับผมนี่ ห้อยไข่เก่ามันเต็มอยู่ มันบ่น่าที่ฉันได้ขึ้นไป จักอยู่ต้นไหนต้นข้างในพุ่นบ่ ไข่มันออกแล้วก็มีหลายครับผม อยู่ต้นใน มันขึ้นผมมาแล้ว ว่าท่านใดมัน <laughs> เช้ามาเบิ่งอีกครับผม ไข่แมงดา ขออนุญาตงมมันก่อนนะครับผมมันทีนี้ครับ ผม ออกแล้ว เมื่อคืนผมมามันยังเบิ้นออกอยู่เด้ครับนี่ <laughs> นี่เริ่มออกกำลังออกเลยครับนี่ตัวนี้น้อยขาวๆ เห็นบ่ครับ ออกแล้ว แม่มันหนาที่นี้ไปแล้วครับนี่ <laughs> โอเคครับ หายางเลาะเบิ่งย่ำเว้นได้หน่อยกันมันขึ้นผมมามันบ่ได้ เก็บปลาครับผมยังขันอยู่ ได้ยินบ่ครับ ขันเอ๊ะอยู่นี่เขาหน่อยลูกนี่ ปล่อยมันขันอยู่ครับผม อ๋อ เบิ่งครับผม จะเป็นแมงหยังนี่ เขาว่ามันโลละหลายบาทว่าซั่น ทั้งบ้านผมเขาบ่กินกันเด้ครับนี่ แต่ว่าแมงกอกแมงกอก เบิ่งเอาโลดเตรียมอยู่ผมก็ว่ามันบ่มีเนาะ น้ำดวงอ้อย <laughs> ถ้าเบิ่งกับพี่ห้อยมัน มีแต่แนวเดียว เอา โมเมนต์อันนี้ เจ้ามันใส่ด่างถิ่มไว้ครับผม ติดแมงอันนี้แหละแมงกอกไปซั่น บ้านผมเอิ้นแมงขี้ฝนครับนี่ แมงขี้ฝน ว่ามันออกยามฝนครับผม ฝนแรกมันออกเลย ไก่ก็ยังขัน แมงดาก็บ่ได้ ฝนก็สิห้ำครับผม กลับบ้านครับ โอเคครับผม ยังไงก็อย่าลืมติดตามให้นักล่าถิ่นคอนสารนะครับผม ถึงสิหากินบ่ทันได้หมาน แต่ต้องมีสักมื้อหนึ่งครับผมที่หมานครับผม ติดตามไว้ครับผม ขอบคุณครับ